สวัสดีฮะ นี่มาอยู่ใน Far Cry สาม อีกแล้วนะ นี่เราจะมาโชว์ล่าฉลามกันนะ เพื่อเอามาทำกระเป๋าใส่ปืนนะ อ่ะ ตรงนี้นะ โอเค ขับรถไปนิดนึง ไม่เยอะมาก ไม่ไกลนะ เออ ตรงนี้เลย ขอเกาะสวยๆได้ไหมเนี่ย ขอแบบน้ำใสๆสวยๆ ไม่มีศัตรูมาคอยกวนอะไรเงี้ย เออ โอ้ shit ออก ผมนี่ออกเลย นะ ถึงแล้วเว้ย ว้า โอเคอะ เมื่อถึงแล้วนะ เราก็ต้องคราฟเข็มฉีดยานะ ปลุก เพื่อปลุกความเป็นนักล่าในตัวคุณนะ อันนี้แล้วกันเนาะ ไม่ได้ What the hell รู้สึกว่าจะคำแล้ว เนี่ย ปลุกความเป็นนักล่าในตัวคุณ ฉลามอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม รู้สึกจะอยู่ แถวๆตรงกลางๆน้ำนี่แหละ แล้วเราก็จะลงไปอะ เป็นวิธีล่าฉลามในฉบับของ กระผม นะ ฮัลโหล ปลุก ปลุกความเป็นนักล่า โอ้โห มัน อีกสิบเอ็ดวิเองอะ โอ้โห แล้วไม่เจอสักตัวเลย ฮัลโหล ไม่ไหวแล้ว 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 ไม่ขอกั้นหายใจนะ ไม่ไหว ไม่เจอเลยว่าหมดแล้วว่าสัญชาตญาณความเป็นนักล่า หายไปแล้วอะ มันหมดไปพร้อมกับเข็มฉีดยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเรือนู้นดีกว่าวะ เย้ แต่ขอขับให้ชื่นใจ เย้ ชอบ ชอบจริงเลยอะแบบเนี้ย เห็นแล้วอยากว่าย สละเรือ เอือ เย้ อุ้ย หายาก หายาก ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เว้ย นึกว่าจะหายาก นี่ฮะ วิ่งขึ้นไป เพื่อเราจะได้ล่าฉลามได้ง่ายๆ เอ้ย แต่ เก็บมันนี่ก่อน บูลีฟนะ โอเค กรีน เออ กรีน พูดผิด พูดผิด อ่า ขับไปตรงที่ อุ้ย นั่นนั่นนั่น ฉลาม ฉลาม มาแล้ว ฉลาม โห ได้แล้วได้แล้ว นี่เป็นการล่าแบบใหม่นะ ปกติกระผมไม่ได้ล่าแบบนั้นนะ เฮ้ย เออ นึกว่าจะไม่ได้ เฮ้ย เร็ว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  เดี๋ยวเราจะมาเผชิญกับฉลามให้ดู หายไปไหนวะ เห็น เห็นอยู่นะว่ามีสองตัว เห็นนะ เห็นนะ ไม่เจอนะยังไง หลามน้อยขอโทษนะ เจ้าน่ารักมากเลยอ่ะ อืม เป็นคนที่ชอบฉลาม มันน่ารักดี แต่พอเจอตัวจริงอาจจะไม่ชอบก็ได้อะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะ แถวนี้น่าจะมีมั้ง ภาพสวยจริงๆเลยชอบชอบ เกมที่คุ้มค่ากับเงินมากอะ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ดิ แถวอื่น ลงอื่น ลงอื่น เอ๊ะ ดูบนแมปก่อน ก็ ก็ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี้ยพอดี หุย นั่นนั่นนั่น เราจะไปเผชิญกับฉลามเองนะ มานี่ มา อย่า อย่ากัดอย่างเดียว อยู่ไหน มานี่ มาให้ไฟสักตั้งเลย มา อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปฮิวก่อน ขึ้นไปฮิวก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว จิ้มเขาให้ มา มาดิ ไปไหนล่ะ มาสิ กดอะไรฟันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอากาศหายใจ อุตส่าห์จะไฟฉลามให้ดูอะ ในแบบดั้งเดิมนะ เดี๋ยวนะ กดอะไรเอามีดฟันวะ F อยู่นู่นเว้ย ว่ายไปหา ไม่ต้องรอให้เขามาถึงที่นะ โอ้ ขึ้น ขึ้นซัด ขึ้นซัด มานี่มามุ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  หลามน้อย มาหาพ่อมา มาหาพ่อเร็ว ไอ้ห่า ไอ้หลามมานี่ เดี๋ยวหายใจก่อน fuck you หลาม ไอ้หลาม อุ๊ย เสื้อแดง มุดดิครับ รออะไรอะ ไปยัง ไปยัง ไม่เห็นมาก โอ้ shit มาแล้ว มาแล้ว ซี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  เออ อย่างนี้แหละฮะ วิธีล่าฉลามแบบผมมา อย่างนี้แหละ ชอบเลย ชอบโบ๊ะ ชอบโบ๊ะ อุ้ย มาอีกตัวไม่เอาแล้วนะ เร็วๆดิ โอ้ชิตมาอีกแล้ว ฮิวสิครับ รออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็ว ได้มายังเนี่ย มันเปลือง มันเปลืองไซลิง เออ เร็วๆ จะขาดใจตายแล้วเนี่ย เร็วๆ เนื้อมา shark skin แล้ว รีบว่ายไปที่เรือด่วนเลยอะ เจอรอใช้อยู่ใหญ่ ในเมื่อได้ครบมาแล้วนะ จัดไปอีกหนึ่งดอก โห เสียเรือลิงไปประมาณ ห้าอันนะ อุ้ยเสื้อแดง แต่เลี้ยว แต่เลี้ยว ลบก่อน ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อย่าเห็นนะ เห็นจะเป็นเรื่องเอานะ ยิงทิ้งเลยดีไหมเนี่ย โอเค ไม่ได้เนื้อฉลามมาแล้วก็มาคราฟนะ ครับ ทั้งที่เนื้อเรื่องไม่ค่อยไปไหนเลย อ่า เราก็จะได้ เดี๋ยว ดูแมปก่อน อ่า ภารกิจอยู่ตรงนี้นะ Objective ไม่ไหวแหละ หนี เห็นก็เห็นไปดิวะ สละเรือเยอะ เอา ลืมไปไม่ใช่เจ็ตสกี ไปไป เรียกงั้นบอกวะ ไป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 ช่างเหอะช่างเหอะ มา มาเก็บไซลิงคืนดีกว่า ตรงนี้หนึ่งอัน นี่นี่ นี่อีก หนึ่งอัน เดี๋ยวในนี้มีอะไรปะ เยี่ยม เยี่ยม อุ้ยเงินเงินเงิน ใครมาทิ้งเงินไว้แถวเนี้ย รู้ไหมว่ามันไม่ปลอดภัย อะ คือ ที่เห็นไปลงไปปะทะกับฉลาม เพราะว่าเมื่อก่อนที่เคยเล่นนะทำแบบนั้นนะ ถ้าถ้าเกิดว่าเรายืนยิงบนเรือมันจะดูแบบชิลไปอะมันมันไม่มันไม่ท้าทายอะเข้าใจปะ เออ สไลด์หน่อย ใช่ด้วย โอเค โอ้ได้ grenade มาหนึ่งอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไซลิงเอาไซลิงมาอุ้ยเสียไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเนี่ย ตอนนั้นเสียไม่ค่อยเยอะ ตอนนั้นเซียนนะมั้ง ตอนนี้ฝีมือตกฮะ <laughs> โม้ไปเรื่อย อ่ะ ไปเก็บสักสองอันน่ะมีให้ไหม เอออยากได้กรีลิฟสักสองอันนะ อุ๊ย นี่มัน ทาเปียบนี่ ทาเปียนี่หว่า มีอะไรที่ต้องการเนื้อทาเปียไหมมีไหมไซลิงลีโอปอร์ดนี่ต้องใช้ดิงโก้บอลเลตแล้ว ใช้แคสโซวารี่นะอ่า เอ็มอืมอ๋อ เนี่ยอยากต้องไปหาเนื้อโบอาโอเค ก็คลิปการล่าฉลามก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ